ถามกันแบบก่อนหน้านี้ก็จะมีการลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก่อนหน้านี้ก็จะมีตรงทางรถไฟเพชรบุรี แล้วก็มีโรงพยาบาลทั้งหมด80กว่าแห่งแล้วก็ล่าสุดเนี่ยจะเป็นวันเกิดของเพื่อนผมก็เลย รวมเงินกันไปซื้อกับข้าวพวก เหมือนอาหารตามสั่งทั่วไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็แจกพี่น้องประชาชนครับ
ครับเห็นร่วมมือกับผู้จัดการนี่ไปลงพื้นที่เยอะเลยใช้แบบใช้อะไรแบบเลือกแบบว่าไปลงแต่ละที่อะไรเงี้ยดูจากไหนอะไรยังไงครับ
คือก็ให้ทางญาติพี่น้องเพื่อนๆติดต่ออย่างเช่นเรื่องถ้าเป็นเรื่องโรงพยาบาลนะครับก็จะติดต่อไปตามโรงพยาบาลต่างๆอย่างนี้ครับอย่างผมก็จะมีโรงพยาบาลอำเภอม่วง30ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณแม่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จะมีโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีครับแล้วก็มีพี่น้องที่อยู่ภาคเหนืออะไรอย่างนี้ก็ติดต่อโรงพยาบาลแล้วเราก็มาแพ็คของกันที่บ้านของคุณผู้จัดการนี่แหละครับก็จะมี เฟรชชิลมีแอลกอฮอล์เช็ดมือมีต่างๆที่แบบว่าใช้ ของบุคลากรทางการแพทย์ ครับอุปกรณ์บุคลากรทางการแพทย์ครับใช่ ก็สัมผัสได้ว่าทุกคนก็ขาดแคลนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ชอบตรงที่ คนที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยเราช่วยเหลือกันได้อย่างดีมากไม่ว่าจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนหัวหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาดูแลพื้นที่มาช่วยกันยกของมาช่วยกันแจกของมันทำให้เห็นได้ถึงว่าพลังสามัคคีของบ้านเรายังมีอยู่เยอะมากๆซึ่ง ผมภูมิใจมากที่เวลาเปิดโซเชียลต่างๆและเห็นว่าเมืองไทยของเรา ถือเป็นอันดับที่แบบว่าอันดับต้นๆเลยที่ติดเชื้อน้อยที่สุดแล้วก็ ประสบวิกฤตที่แบบน้อยมากๆก็แบบดีใจมากที่ พวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์อสม.หรือว่าจะเป็นทีมงานต่างๆหรือแม้แต่พวกเราประชาชนชาวไทย ก็ช่วยเหลือกันเป็นที่น่าภูมิใจมากๆครับ
การไปช่วยมันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
มีอุปสรรคอะไรเหรอครับอุปสรรคก็มีเรื่องความที่ระแวง ว่า เข้าใกล้มากเกินไปหรือเปล่าแมสสนิทหรือเปล่าแอลกอฮอล์เช็ดมือได้หรือเปล่าเพราะว่ามันบางทีมันจะเป็นชุมชนที่แออัดแล้วก็มีคนแบบไปมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้อง ระวังเรื่องนี้ ซะมาก
เรา save ตัวเองค่อนข้างหนักเลยไหมครับแล้วก็ลูกทีมที่ไปช่วยบริจาค
ครับผม ก็ save ตัวเองค่อนข้างหนักครับแต่แบบบางคนก็สุดโต่งแบบมาใจเต็มอย่างเงี้ยก็แบบ เต็มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างผมเนี่ยก็จะแบบค่อนข้างที่จะ
ระวัง
ระวังเพราะว่าก็กลัวว่าตัวเองจะติดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเดี๋ยวมีไปแจกอะไรที่ไหนอีกไหมคะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมีไปแจกอีกครับก็รอดูว่ามีที่ไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ทางผู้จัดการผมก็ คอยสืบตลอดเวลาอยู่แล้วเรามีกรุ๊ปแชท
อ๋อ
ของทาง พี่ๆน้องๆที่แบบว่าเอ้ยตรงนี้ขาดตรงนี้ขาดตรงนี้ขาดนะอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปดูว่าเออตรงนี้เราช่วยเท่าไหร่ตรงนี้เราช่วยเท่าไหร่อะไรยังไงดีเท่าที่ตัวเองพอจะช่วยได้ซึ่งเท่าที่ผมสืบเท่าที่ผมดูโทรทัศน์หรือว่าทางโซเชียลต่างๆมาก็ มีการช่วยเยอะมากเยอะมากๆคนไทยเรามีน้ำใจกันมากดีใจมากครับ
ครับ เห็นมันเกิดที่ผ่านมาตัวอ้วนเองก็เปลี่ยนแปลงแบบว่ายุคโควิดด้วยการไปบริจาคอะไรอย่าง
ใช่ครับวันเกิดผมซึ่งวันที่20เมษายนเนี่ยก็เป็นบริจาคโรงพยาบาลเนี่ยฮะ80 แห่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับปีนี้มันแตกต่างจากปีก่อนๆไหมคนส่วนใหญ่ก็จะฉลองแบบ
ก็ ถ้าถามว่าปีนี้แตกต่างจากปีก่อนก็เรื่องของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน
เราเป็นผู้ให้
ไม่ได้มีแต่มันก็เป็นเรื่องปกติในช่วงนี้ส่วนเรื่อง สังสรรค์ในวันเกิดปกติผมไม่ค่อยได้แบบสังสรรค์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่ารู้สึกเฉยๆก็ไม่ได้แบบว่า วันเกิดต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าดีใจมากกว่าที่วันเกิดได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์และได้บุญ เหมือนกับการ เป็นวันเกิดแล้วก็ต้องไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยครับคล้ายๆกัน
ปีนี้คือเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับเนาะ
ใช่ครับเป็นผู้ให้และยังได้เป็นผู้รับทางจิตใจรู้สึกสบายใจได้ช่วยเหลือผู้คนต่างๆครับผม
กักตัวอยู่บ้านอ้วนไหมครับ
กักตัวอยู่ว่าก็ตอนแรกอะผมกะจะกดน้ำหนักให้ลีนอะไรอย่างเงี้ยลงมาเหลือน้ำหนักเหลือ63พอมันลีนปั๊บร่างกายมันระเบิดมันหิวมันอยากกินมันก็กินเข้าไปมันก็ขึ้นมาอีก5-6โลเลยเกินน้ำหนักตอนแรกอีก
เออแต่ไม่ได้เจอกันนานดูแบบ
ตอน
smart ดูหล่อขึ้นกว่าเดิม
ดูผอมนะ
ครับเพราะว่า ออกกำลังกายค่อนข้างแบบว่าหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับหลังก็จะเริ่มตรง
เหมือนเราเองก็ทำคลิปออกกำลังกายแบบ
อืม
ตอนแรกคิดว่าจะทำแบบ ทำแบบว่าสอนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอผมดูสถานการณ์แล้วผมขอแบบว่าขอธรรมดาไปก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากแบบว่าออกหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ก็เห็นมีการโชว์หุ่นอะไรให้สาวๆได้กรี๊ดกันเยอะ
ใช่ช่วงนี้ออกกำลังกายดูก็ขอโชว์หน่อยครับ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
บางคนก็ไม่ชอบครับบางคนก็ชอบแล้วแต่ครับบางคนบอกว่าอู้กล้ามเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่ได้แบบว่า
อ๋อ
คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปก็คือช่วงวันหยุดก็อยากทำอะไรอยากตัดผมอยาก
ครับ
กันคิ้วอยากเล่นฟิตเนสหนักๆอะไรอย่างเงี้ยทำไปสนุกสนุกแต่พอถึงเวลาที่จะต้องถ่ายละคร character ตัวไหนเป็นหุ่นแบบไหนเป็นหน้าแบบไหนก็ต้องทำแบบนั้นครับ
ครับ
จริงๆเราชอบไหมกับหุ่นนะตอนนี้
เออ
ชอบครับจริงๆผมชอบความเป็นหุ่นตอนนี้ความเป็นออกกำลังกายตอนนี้แต่ว่าด้วยอาชีพที่ผมกำลังทำอยู่ก็ต้องทำตาม character ของตัวละครเราไม่สามารถแบบว่าโอเคจะมีแบบกล้ามตลอดเวลาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แกนชอบไหมอะ
<laughs> ไม่รู้ครับเขายังไงก็ได้ครับ ไม่ครับไม่ครับเราคบกันอย่างแบบว่าให้ช่องว่างระหว่างกันและกันให้เขามีความสุขของเขาให้เรามีความสุขของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะไม่ก้าวก่ายคือถ้าสมมติเขาทำไม่ดีเขาก็ต้องได้รับผลไม่ดีของเขาเองเราทำไม่ดีเราก็ได้รับผลไม่ดีของเราเองอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างแค่แบบว่าบอกคอยบอกเฉยๆถ้าสมมติว่าบอกแล้วบอกว่าเขายังชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปอะไร
เรามีดึงเขามาแบบชวนออกกำลังกายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ชวนประจำครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นสาย stretching ครับเขาจะเป็นสายยืดซึ่งตอนนี้เขาเป็นคนชวนผมมายืดมากกว่าผมก็เริ่มยืดแล้วเพราะว่า มันดีกว่าการฟิตเนสอีกการยืดเนี่ยทำให้แบบกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็ บาดเจ็บยากอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็มาทำตามเขามากกว่าที่ผมจะไปให้เขาทำตามผมและเขามีประโยชน์กว่านะฮะ
ครับ พี่ขอย้อนถามเรื่องวันเกิดแกนให้อะไรเป็นของขวัญครับเพราะว่าทุกปีเห็นก็จะมีมอเตอร์ไซค์กีตาร์อะไรที่เรา
คือปีนี้คือผมได้บอกเขาว่าเออไม่เป็นไรนะเพราะว่าจริงๆอ่ะของที่ผมอยากได้มันค่อนข้างมีราคาอะไรเงี้ยให้แบบว่า
เป็นอะไรครับ
ผมเก็บตังค์ก่อนแล้วถ้าผมแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยผมอาจจะให้ช่วยอะไรเงี้ย
ช่วยออกเป็นอะไรครับบอกได้ไหม
ก็เป็นกีตาร์แหละครับ
อ้าวอีกแล้วเหรออยากได้เยอะเหรอ
อยากได้แล้วเพราะว่ามันจะได้ สุดมัน เหมือนของที่เราชอบแหละครับที่แบบว่ามันจะไม่มีวันจบอะครับมันจะราคาแพงขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย <laughs> ใช่
แล้วเขาให้อะไรมาก่อนครับ
มัน อะไรนะฮะ
เขาให้อะไรมาก่อนครับ
ไม่ครับตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ขอของคือคนจะให้ของขวัญวันเกิดผมก็มีจำนวนหนึ่งเหมือนกันแต่ผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องนะจริงๆของที่เราอยากได้
ก็ยังไม่
มันคือของที่แบบมีราคาแพงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าซื้ออย่างอื่นมาเราก็กลัวแบบว่าบ้านรกหรือว่าไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติว่าอยากได้จริงๆเดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนแล้วเราก็มาออกเงินกันซื้อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
ราคาเท่าไหร่บอกได้ไหม
ก็
แสน
หลักแสนนะฮะหลายแสนอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับเดนพี่ขออนุญาตถามเรื่องดราม่าที่เราลงรูปชาบูแล้ว
อ๋อ
เห็นเราเข้าไปตอบด้วยคอมเมนต์เราตกใจไหมที่แบบว่าคนแบบเข้าใจผิด
ไม่ตกใจครับคือมันเป็นเรื่องธรรมดาผมเข้าใจเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้ใครก็ต้องลำบากบางที อย่างเราตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเรานอนไม่หลับเราอยากกินข้าวแล้วแบบมีเพื่อนลงอาหารอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบโอ้โหแกลงทำไมวะเนี่ยเวลานี้มันไม่ใช่เวลาลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังรู้สึกเขาก็มีความรู้สึกบางทีเขาอาจจะลำบากจริงๆเราก็ไม่รู้เราก็ได้แต่ตอบคอมเมนต์เป็นการให้กำลังใจดีที่สุดครับนี่คือดีที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเราไป ว่าเขากลับหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีวันจบครับเราก็ว่าเขากลับเขาก็ว่าเรากลับคนนู้นเข้ามาเห็นเขาก็ว่ากลับว่ากลับต่างคนต่างความคิดเห็นไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่าเราแบบ ไปสร้างข้อโต้แย้งมันก็จะโต้แย้งกลับกันไปกลับมาที่ดีที่สุดในการทำช่วงนี้ไม่ว่าจะช่วงไหนนะครับให้กำลังใจกันอย่างเดียวไม่ว่าเขาจะว่าร้ายยังไงเราให้อภัยและให้กำลังใจกลับยังไงมันก็เปลี่ยนทุกอย่างมันก็ดีขึ้นครับมันง่ายนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ไม่น้อยใช่ไหมที่แบบว่า
ไม่น้อยครับไม่น้อยเข้าใจเราต้องเข้าใจและให้อภัยครับทุกอย่างมันถึงจะผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ พอเราได้เข้าไปตอบคอมเมนต์แล้วคนที่เข้าใจเราผิดเขามีการขอโทษหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อันนี้ผมไม่ทราบครับแต่ว่า แค่อยากบอกว่าเวลาทุกคนเห็นคอมเมนต์อะไรเงี้ยผมจะบอกแฟนคลับเลยเวลาผมเห็นคอมเมนต์นี้แล้วผมบอกแฟนคลับว่าห้ามไปว่าเขา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณว่าเรื่องพวกนี้มันจะไม่มีวันจบ
เออ
มันจะยาวไปเรื่อยเรื่องความที่แบบว่าการใช้อารมณ์การหงุดหงิดต่างๆถ้ามันไม่จบตรงนั้นมันก็จะไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดเพราะฉะนั้นให้อภัยแล้วก็จบเลยอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้เวลาลงจะต้องแบบ
ไม่ครับใช่ครับเพราะว่าเป็นร้านของ คุณพี่ผู้จัดการเขาเปิดร้านชาบูอย่างเงี้ยแล้วแบบพนักงานเขาก็ ทำงานแล้วเขาก็ไม่ค่อยเขาก็ลำบากแล้วก็อยากหาเงินให้เขาช่วยโปรโมทมันอาจจะช่วยได้หรือช่วยไม่ได้ไม่รู้แต่อย่างน้อย ถ้าเขามีรายรับพนักงานเขาก็มีรายรับ
ครับ
แล้วก็เขาก็ได้กลับไปหาครอบครัวเขาได้ซื้อของกินได้ซื้อข้าวแบบอาจจะเป็นข้าวแกงทั่วไปให้แบบให้ลูกเขากินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี
แล้วหลังจากนั้นเราคิดหนักไหมครับเวลาใครจะส่งของให้รีวิวอย่างเงี้ยเราจะกล้าลงหรืออะไร
คือจริงๆมีอย่างหนึ่งที่ผมคิดหนักมากมันอาจจะเป็นเรื่องตลก ก็คือเวลาคนส่งมาให้ของรีวิวผมรับทุกอย่างนะแต่มันจะมีแบบหนึ่งคือคนทำน้ำผลไม้อันนี้ก็ทำน้ำผลไม้นี้ผลไม้นี้เหมือนกันลงมาอย่างเงี้ยคือแบบ ผมก็แบบว่าพี่ครับผมขอของพี่เป็นอาทิตย์หน้าได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้น้ำผลไม้อันนี้มันค่อนข้างเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ ไม่ได้คิดครับทางมันก็มีร้านแบบขนมอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆก็ติดต่อมาว่า คิดค่ารีวิวเท่าไหร่ครับคือไม่ได้รู้จักกันเลยนะคือบางคนทัก story มาอย่างเงี้ยเราเปิดเจอแล้วก็โอเคเดี๋ยวผมลงให้ส่งมาสิครับเขาก็บอกว่าคิดเท่าไหร่ครับผมไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรช่วงก็แค่ช่วงนี้
ครับ
ก็จะเห็นว่า IG ผมจะค่อนข้างลงสินค้าเยอะนิดนึงก็ช่วยกันขายของครับก็สมัยนี้มันเป็นยุคออนไลน์แล้วเนาะการขายของออนไลน์ก็สามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกไปตลาดไปอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อของออนไลน์ซึ่งมันก็จริงๆแล้วมันก็สะดวกสบายนะสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่เคยทำซื้อของออนไลน์อะไรเงี้ยลองทำดูครับมันสะดวกสบายเหมือนกันมันไม่ใช่แบบว่าโอเค
เออ
เราต้องออกไปซื้อออกไปซื้อออกไปซื้อเราคิดว่ามันง่ายแต่จริงๆการสั่งออนไลน์ก็ง่ายมากทีเดียวแค่ add ไลน์อะไรเงี้ย
รอรับอย่างเดียว
ใช่ล่าสุดเนี่ยผมก็หมดไปเยอะกับการซื้อของออนไลน์เหมือนกันครับใช่
ไม่ต่างกันอ่ะสุดท้ายแล้วกันเนาะให้เด่นคุณช่วยให้กำลังใจคนไทยที่กำลังท้อแท้กับวิกฤตการณ์โควิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะช่วงนี้มันก็ใกล้มัน
มันก็ดู
น่าจะหายแล้ว
ดีเนาะ
อืม
แต่ก็ยังให้เราระวังตัวอยู่
ก็ สำหรับพี่น้องประชาชนทุกคนที่กำลัง ประสบความเดือดร้อนประสบความลำบากอยู่นะตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับผมเป็นกำลังใจให้ประชาชนทุกคนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานสาธารณสุขทางอสม.ทางหน่วยงานทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนช่วยเหลือกันอย่างที่เราเห็นว่าเมืองไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆที่ติดเชื้อน้อยมาก ก็เพราะว่าพวกเรายังรักกันยังมีน้ำใจซึ่งกันและกันยังคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันผมบอกเลยว่าทุกคนไม่ต้องท้อแท้ครับผมหวังว่าวันหนึ่งเมืองไทยของเราจะต้องกลับมา เดินหน้าต่อไปด้วยมือของพวกเราเองครับใช่
โอเคขอบคุณค่ะ